สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงหน่อไม้นะคะ จะแกงแบบทางภาคเหนือนะคะ เรามาดูส่วนผสมของน้ำพริกแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมหัวหอม แล้วก็พริก ก็จะเป็นปลาร้านะคะ แล้วก็จะมีกะปิ ที่จะเป็นใบย่านางนะคะ แล้วก็ชะอม จะมีเห็ด เห็ดหลายอย่างเลยนะคะ เห็ดอะไรก็ใส่ได้เนาะ จะเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี้เป็นหน่อไม้สดนะ ต้มไว้ มาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาโขลกน้ำพริกกันนะคะ ก็จะใส่ตะไคร้ โขลกตะไคร้ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกนะคะ พริกนี่ก็ตามแล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเลยเยอะๆ เป็นหัวหอมกระเทียม ลงไปโขลกพร้อมกันเลย ง่ายๆเราก็ตำบุบๆแค่นี้ก็พอนะคะ จากนั้นจะเอาปลาร้า นี่จะเป็นปลาร้าที่เขาบดแล้วนะคะ ซื้อที่ตลาดก็จะเป็นกะปิ อาหารทางภาคเหนือส่วนมากจะไม่ขาดกะปินะคะ จะโขลกกะปิปลาร้าแล้วก็น้ำพริกให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ เราก็ตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยพี่หอมซื้อไว้ เราก็เอาต้มไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาจะแกงเราก็เอามาต้มอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นทำแบบทางภาคเหนือนะคะ จะไม่ใส่ใบน้ำใบย่านางนะคะ ทางที่บ้านของพี่หอมเนี่ย บ้านคนอื่นไม่รู้นะ จะไม่ได้คั้นนะคะ ใบย่านางอ่ะ จะใส่เป็นใบๆอย่างนี้เลยค่ะ เอาต้มลงไปเป็นใบๆอย่างนี้เลย แล้วน้ำออกมาก็จะไม่เขียวนะคะ นี่ค่ะ ทางเหนือจะส่วนมากจะทำแบบนี้นะ จากนั้นเราจะเอาน้ำพริกที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะให้เขาเดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ แล้วก็เคี่ยวเข้ามาสักพักแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาใบยะนางเนี่ย เอาออกนะคะ เอาใบย่านางออกแล้ว เราก็จะมาใส่เห็ดเลยค่ะ เห็ดที่มีอยู่นะคะ นี่จะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกเนาะ ว่าจะใส่เห็ดหูหนูด้วย บังเอิญไปเปิดตู้เย็นมีเห็ดหูหนูนะคะ ก็เลยเอามารวม เราก็จะรอเขาเดือดอีกรอบนะคะ แล้วก็เคี่ยวเข้ามาสักพักแล้วนะคะ เห็ดเขาก็สุกแล้ว จะใส่ชะอมเลยค่ะ อ้าวลืม ไม่ได้ทำคลิปสักหลายวัน ผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวใส่ชะอมแล้วก็คนคนคน เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟค่ะ ปิดไฟเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ